สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าห้านะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับติดตั้งใหม่นะครับจากค่ายนาซานั่นเองนะครับผมเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าจากค่ายนาซานะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับผมเป็นผานพวนใหม่นะครับจากค่ายนาซาเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับเช็คปรับสภาพเรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะครับเก็บงานสีกระทะล้อ สีฝากระโปรงรถนะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้ใหม่นะครับยางดีสี่เส้นนะครับผม นี่เลยสภาพโดยรวมนะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าใหม่ผานพวนใหม่นะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็มาชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับอยู่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับโปรดระมัดระวังด้วยนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะครับกรุณาวิดีโอคอลก่อนนะครับ เพราะว่าในพวกเพจมิจฉาชีพจะไม่สามารถวิดีโอคอลกับลูกค้าได้นะครับเพื่อป้องกันนะครับเผื่อใครจะหลงไปโอนเงินมัดจำก่อนนะครับ ทางร้านถ้ามัดจำจะเป็นบัญชีห้างหุ้นส่วนนะครับไม่มีบัญชีบุคคลไปรับโอนแน่นอนนะครับโปรดระมัดระวังด้วยครับเพจมิจฉาชีพแอบอ้างร้านต่างๆเยอะมากนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทใบมีดหน้าใหม่แล้วก็ผานพวนใหม่จากค่ายนาซานะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน ระบบไฮดรอลิกนะครับใช้งานได้นะครับด้านท้าย เอาวิดีโอนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โอ้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อม ใบมีดด้านหน้าใหม่พร้อมผานพวนใหม่จากค่ายนาซานะครับ กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รถจดทะเบียนปีห้าห้านะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปด เปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ